สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง การที่เราจะเป็นเศรษฐีไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือมรดกเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับการปลูกฝังทัศนคติและนิสัยที่ถูกต้องอีกด้วยค่ะ ใน episode นี้ขอแนะนำเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ทรงพลังและมีคุณค่าที่เป็นประโยชน์เพื่อนำคุณไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จทางด้านการเงินอย่างที่เราหลายๆคนต้องการกันค่ะ ต่อไปนี้เป็น 12 ทัศนคติที่สามารถเปลี่ยนคุณให้เป็นเศรษฐีได้ ข้อที่ 1 ค่ะ ยอมรับความคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ขั้นตอนแรกนะคะ สู่ความเป็นเศรษฐีก็คือ การยอมรับความคิดเรื่องความอุดมสมบูรณ์ ซึ่งหมายถึงการเชื่อว่าคุณมีโอกาสมากมายในการสร้างความมั่งคั่ง แทนที่จะมองโลกผ่านเลนของความขาดแคลน ให้มองว่าโลกเป็นสถานที่ที่มีโอกาสมากมายไม่มีสิ้นสุดค่ะ ขอให้คุณนะคะ ฝึกฝนทัศนคติของความกตัญญู ขอบคุณต่อโอกาสสิ่งต่างๆที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ การโอบรับและเชื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ จะทำให้คุณเปิดใจยอมรับถึงความเป็นไปได้ และแนวทางใหม่ๆในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองค่ะ ข้อที่ 2 ตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน และต้องมีความทะเยอทะยาน อยากเป็นเศรษฐี อย่ากลัวความทะเยอทะยานค่ะ แต่ควรแสวงหาด้วยความตั้งใจอย่างมุ่งมั่น คุณต้องกำหนดเป้าหมายทางการเงินอย่างชัดเจน ว่าคุณต้องการมีเงินเท่าไหร่ มีรายได้เท่าไหร่ ขั้นตอนเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ค่ะ คือวิธีการที่จะทำให้คุณมีการวางแผนเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายทางการเงิน เป้าหมายที่ไม่มีแผนก็เป็นเพียงความปรารถนาเท่านั้น อยากทำให้ความฝันทางการเงินของคุณเป็นจริง ต้องผ่านการวางแผนและดำเนินการอย่างต่อเนื่องค่ะ ข้อที่ 3 ปลูกฝังทัศนคติแบบเติบโต คุณต้องมีความเชื่อที่ว่าคนเราสามารถพัฒนาความสามารถและสติปัญญาผ่านความพยายามและการเรียนรู้ได้ ทัศนคติแบบนี้ค่ะ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการเอาชนะอุปสรรคบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่ง การยอมรับว่าความท้าทายเป็นโอกาสในการเติบโตและก้าวหน้า ขอให้มองความล้มเหลวเป็นประสบการณ์ของการเรียนรู้ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ เพื่อปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ด้วยทัศนคติแบบเติบโตนี้ค่ะ อุปสรรคทุกครั้งจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการกลับมาสู่เส้นทางการเป็นเศรษฐีของคุณอีกครั้งใหม่ได้เสมอ ข้อที่ 4 ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง บุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดไม่เคยหยุดเรียนรู้ พวกเขาลงทุนในการศึกษาและทักษะของตัวเอง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐี อย่าหยุดสงสัยและคอยมองหาความรู้ใหม่ๆ อยู่เสมอ ความรู้คือพลังที่แท้จริงสู่โลกแห่งความมั่งคั่ง ข้อที่ 5 ควบคุมการเงินของตัวเองให้ได้ อยากรวยเป็นเศรษฐีนะคะ คุณต้องมีความรู้ทางด้านการเงิน เพื่อเป็นรากฐานของการสร้างความมั่งคั่ง คุณต้องเข้าใจพื้นฐานของการจัดทำงบประมาณ การลงทุน และการจัดการหนี้ หัดใช้จ่ายให้น้อยกว่ารายได้ และให้ความสำคัญกับการออมเงินค่ะ อย่าเกลียดเงิน จงรักเงิน และเงินจะรักคุณเช่นกัน จำไว้ว่าเมื่อคุณควบคุมการเงินของตัวเองได้ คุณจะสามารถใช้เงินทำงานให้กับคุณ และนี่คือความลับของการเป็นเศรษฐี ข้อที่ 6 กล้ารับความเสี่ยง การที่คุณจะสร้างความมั่งคั่ง ต้องอาศัยความกล้าก้าวออกจากคอมฟอร์ทโซนของตัวเองค่ะ คุณต้องเรียนรู้ที่จะประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองเนี่ยสามารถรับไหว และต้องเต็มใจที่จะรับความเสี่ยงนี้อย่างชาญฉลาดด้วยค่ะ วางแผนสำรองสำหรับความล้มเหลวที่อาจเกิดขึ้น ขอให้เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆ แล้วค่อยๆเพิ่มระดับความเสี่ยงตามความรู้และความสามารถของตัวเอง ความเสี่ยงที่อันตรายที่สุดคือการไม่เสี่ยงอะไรเลย ข้อที่ 7 รอบล้อมตัวเองด้วยคนเก่ง คุณต้องเชื่อว่าสภาพแวดล้อมมีบทบาทสำคัญในการหล่อหลอมความคิดและนิสัยของคุณ อยากรวยเป็นเศรษฐีต้องรายล้อมตัวเองด้วยผู้คนที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และมีเป้าหมายคล้ายๆกับตัวคุณ คุณนะคะต้องมีเพื่อนที่มีความคิดเหมือนกันและทะเยอทะยานเหมือนกัน จะให้ดีก็มองหาที่ปรึกษา คนที่เขาประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณปรารถนา จะช่วยให้คุณเป็นเศรษฐีได้เร็วขึ้นค่ะ จิมรอนนะคะ เคยกล่าวไว้ว่า คุณคือค่าเฉลี่ยของคน 5 คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด จงเลือกกลุ่มคนของคุณอย่างชาญฉลาด ถ้าไม่อยากพลาดโอกาสดีๆในชีวิตค่ะ ข้อที่ 8 กำหนดอนาคตทางการเงินของตัวเอง เศรษฐีนะคะ ไม่โทษสถานการณ์ภายนอกที่ส่งผลต่อการเงินของพวกเขา คุณต้องฝึกรับผิดชอบต่อการเงินของตัวเองอย่างเต็มที่ จงหลีกเลี่ยงทัศนคติที่คิดว่าตัวเองเนี่ยตกเป็นเหยื่อ ขอให้มุ่งเน้นไปที่สิ่งที่คุณควบคุมได้ จงริเริ่มในการแสวงหาโอกาสในทุกวิกฤตทางการเงินที่คุณเจอ การที่คุณเป็นเจ้าของชะตากรรมทางการเงินของตัวเอง จะทำให้คุณมีอำนาจในการสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงให้กับตัวคุณค่ะ ข้อที่ 10 ฝึกมีความยืดหยุ่น การสร้างความมั่งคั่งนะคะ ต้องใช้เวลาและความพยายาม บ่อยครั้งจะมีอุปสรรคและความท้าทายเข้ามาตลอด การที่คุณสามารถพัฒนาความยืดหยุ่นและความภาคเพียรพยายามของตัวเองได้ เป็นสิ่งสำคัญที่จะส่งผลต่อความสำเร็จในระยะยาวค่ะ จงมุ่งมั่นให้กับเป้าหมายของตัวเอง แม้ว่าความคืบหน้าจะดูช้าก็ตาม เฉลิมฉลองให้กับชัยชนะเล็กๆน้อยๆ เพื่อรักษาแรงบันดาลใจของตัวเองค่ะ 11. ฝึกมีจินตนาการ พลังของจินตนาการในการบรรลุเป้าหมายทางการเงินให้สำเร็จนั้น ได้รับการยอมรับว่าสามารถได้ผลจริงๆในอนาคต อยากรวยเป็นเศรษฐีต้องฝึกมีจินตนาการถึงความสำเร็จของตัวเอง ว่ามีหน้าตาเป็นอย่างไร ยิ่งคุณสามารถจินตนาการภาพได้ชัดเจนมากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งเข้าใกล้เป้าหมายความสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้น อย่าจินตนาการเฉพาะผลลัพธ์เท่านั้นค่ะ ขอให้จินตนาการถึงกระบวนการที่จะทำให้ไปถึงเป้าหมายนั้นด้วย การจินตนาการถึงความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอ มันคือการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ ให้มองหาโอกาสที่สอดคล้องกับเป้าหมายที่คุณต้องการ 12. มีวินัย การจะเป็นเศรษฐีได้นั้นต้องอาศัยความมีวินัยและการทำงานอย่างหนัก แต่ก็ไม่ควรแลกมาด้วยความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ ขอให้สร้างสมดุลระหว่างการแสวงหาความร่ำรวย และการรักษาชีวิตส่วนตัวที่เติมเต็มไปพร้อมๆกัน อย่าลืมคนที่รักและห่วงใยคุณไว้ข้างหลัง ความร่ำรวยและความสุขสามารถสร้างควบคู่กันไปได้ ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณจะจัดการอย่างไร จงให้ความสำคัญกับสุขภาพกายและสุขภาพจิตของตัวเอง จัดสรรเวลาให้กับความสัมพันธ์และกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข เป้าหมายสูงสุดของการเป็นมนุษย์ไม่ได้มีแค่ความร่ำรวยเท่านั้น แต่คือการใช้ชีวิตให้มีความสุขในทุกแง่มุมต่างหากค่ะ การเปลี่ยนทัศนคติเพื่อเป็นเศรษฐีต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทอย่างต่อเนื่อง การนำเอาทัศนคติอันทรงพลังเหล่านี้มาใช้ และเชื่อมโยงให้เข้ากับบริบทในชีวิตของคุณ จะทำให้คุณก้าวหน้าสู่ความมั่งคั่งที่คุณปรารถนาได้ไม่ยากค่ะ ขอให้คุณจำไว้ว่า การเป็นเศรษฐีเริ่มต้นด้วยการเชื่อว่ามันเป็นไปได้ และพยายามทำให้มันเกิดขึ้น ขอให้คุณเริ่มตั้งแต่วันนี้ และเฝ้าดูความเป็นจริงทางการเงินของคุณที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
คุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อหาใน episode นี้สามารถพูดคุยผ่านคอมเมนต์เข้ามาได้เลยค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและติดตามช่องขายไอเดียพอดแคสต์นะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากๆค่ะ